แกงสายบัวทองค่ะพี่น้อง โอ้ย จะแม่นสะออน มันงามหลายสายบัว ดอกบัวจะเอาไว้ถวายพระค่ะพี่น้อง แต่ว่าสายมันจะเอามาแกง แกงสายบัว ใส่ฟัก ฟักทอง ใส่มะอึบ้านเรานี่ล่ะค่ะ แล้วก็ใส่ไอ้หมากอีตู่ หมากอีตู่ลาวเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ใส่วิญญาณอั่นปลาทูน้อยหนึ่ง เพราะว่าบ่อยากกินปลามื้อนี้ค่ะ อยากกินเป็นผัก เราก็มาตำโขลกพริกแกงค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก หอม กระเทียมค่ะ แค่นี้เองค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงมันน่ะบ่ยากบ่ยาก อาหารทุกอย่างมันคือศิลปะค่ะพี่น้อง อิหยังมีก็จัดจัดใส่เข้าไปค่ะ อาหารที่เรากินได้เนี่ยเนาะ ทุกอย่างการทำอาหารคืองานศิลปะชนิดหนึ่งค่ะ มันบ่จำเป็นต้องว่าต้องอันนั้นต้องอันนี้ คือมันดัดแปลงได้นอกรอบได้ค่ะพี่น้อง เตรียมแล้วเราก็มาล้าง ล้างแล้วเราก็มาต้มน้ำค่ะ เอาน้ำใส่พอดีอะค่ะพี่น้องคะ ใส่น้ำแล้วก็ใส่เครื่องแกงค่ะ ใส่แล้วแล้วเราก็แกงเนาะค่ะเนาะ แกงต้มสักพักหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ เสร็จแล้วเราก็ อั่น มาปิดฝาไว้ค่ะ ปิดฝาไว้แล้วก็ แล้วก็ค่อยมา มาแกงค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ปลาร้าเนาะค่ะเนาะ ไว้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง บ้านเราภาษาอีสานเอิ้นว่าอึบเนาะ ปิดฝาน่ะพวกค่ะ เดือดพุดๆๆๆๆ บ่เป็นตาแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ซิมเบิ่งดูมันเป็นจั่งใด เอ๊ะ มันอยากจางแหน่จักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวเอา เอาอั่นปลาร้าใส่อีกจักสองวักก่อนนะ จักสองบ่วง ใส่จักบับบับ ปลาร้าอย่างเดียวค่ะพี่น้อง ต้มปลาร้าใส่เกลืออย่างเดียวเนี่ยค่ะ กับสายบัวทองกับไอ้หมากอึ แล้วก็หมากอีตู่ แล้วก็โขลกพริกหอมกระเทียมเนี่ยค่ะ แค่นั้นเอง